สวัสดีจ้ะทุกคน มะเขือม่วง อย่าลืมล่ะ ต้องผัดแบบนี้มันถึงจะอร่อย รู้ไหมทำยังไง มาดูกันเลยจ้า อันดับแรกเตรียมมะเขือม่วงของเรามาก่อนเลย หนึ่งชิ้นแบบนี้ หั่นหัวออก หัวไม่กินนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆ จะชิ้นหนาชิ้นบางก็แล้วแต่ใจเลยนะ ถ้าชอบหนาๆคำโตๆก็ชิ้นแบบเท่าเจซี่ผ่าเลยแบบนี้ หลังจากนั้นก็หั่นหรือสับกระเทียมได้เลยจ้ะ ประมาณ สาม กรัมนะ ส่วนอันนี้เต้าหู้ไข่ สามสิบ กรัม หมูสับ สามร้อย กรัม โอเค ตอนนี้เรามาทำน้ำซอสกันก่อนเลย น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด หนึ่ง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ ครึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชูสีดำ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หาที่ร้านขายของจีนนะจ๊ะ แล้วก็เหล้าจีน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ในห้างน่าจะมีนะ หลังจากนั้นก็เทน้ำลงไปประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะจ้า คนให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลทรายละลายก็เป็นอันเสร็จ พักไว้ก่อน หลังจากนั้นก็เอามะเขือม่วงใส่ในภาชนะใหญ่กว่านี้นิดนึง แล้วก็เทแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ คนคนคนเขย่าเขย่าให้มันแป้งเคลือบอยู่บนตัวมัน เอ้ยไม่ใช่สิ เคลือบอยู่บนมะเขือม่วงของเราแบบนี้ก็ลงมือได้เลยจ้า ในกระทะเทน้ำมันลงไปประมาณ สอง ถ้วยตวง ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อน ก็เอามะเขือม่วงของเราลงไปทอดเลยจ้ะ ทอดจนให้มันกลายเป็นสีเหลืองทองก็ใช้ได้แล้ว ชอบเรียกมะเขือม่วงว่าเป็นมันม่วงอยู่จริงๆเลย นี่ทอดเป็นสีประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว หลังจากนี้ก็สะเด็ดน้ำมันเอาขึ้นมาได้เลยจ้า เทน้ำมันออก หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ผัดกระเทียมของเราให้หอมฉุยเลย พอผัดหอมดีแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปผัดเลยจ้า หมูสับของเราผัดให้สุกเลยนะ พอผัดสุกดีแล้วก็ใส่มะเขือม่วงทอด เต้าหู้ไข่ แล้วก็น้ำปรุงรสของเมื่อกี้ที่เราเตรียมราดลงไปได้เลยจ้า ขั้นตอนนี้ก็ง่ายละ ผัดจนให้มันกลายเป็นน้ำขลุกขลิก น้ำข้นๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พอน้ำขลุกขลิกได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมลงไปได้เลย แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว จัดใส่จานได้เลยจ้ะ เมนูนี้ขอบอกเลยนะ ทำง่ายแถมยังอร่อยอีกต่างหาก เค็มนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ หวานนิดๆ โอ้โห ขอบอกเลยข้าวจานหนึ่งไม่เคยพอ หรือไม่กินข้าวจะกินเปล่าๆก็อร่อยนะ ลองทำตามดูล่ะ เมนูนี้ขอแนะนำเลย